สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาข่าวล่าสุดนะครับมารวดเร็วทันใจ นะครับ26 เดือนนี้นะครับธันวา ก่อนปีใหม่นะครับหลังวันคริสต์มาสนะครับไลน์แมนนะครับเป็นระบบคัดงานกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ข้อความกันหมดแล้วยกเว้นกูยังไม่ได้เลย มันไม่มีจริงๆด้วยในประกาศอะมันไม่ขึ้นเว้ยไม่ขึ้นตั้งนานแล้วเนี่ยเวลาหาข่าวต้องหาจากคนอื่น ที่เวลาแบบเขาโพสต์มาแล้วต้องถามว่าขอดูข้างล่างหน่อยข้างล่างกูไม่มีจริงๆนะครับยิ่งอาจจะทำคลิปมาพูดแล้วว่าเหตุผลว่าทำไมไลน์แมนถึงต้องเปลี่ยนเป็นยิงงาน นะครับหลายๆช่องน่าจะทำกันแล้ว วันนี้ก็มารายงานเลยกันว่า26นี้ครับกรุงเทพและปริมณฑลกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีกรุงเทพปทุมสมุทรปราการ น่าจะประมาณเท่านี้เนาะประมาณ2ที่ ตอนนี้ที่เหลือนะที่ยังไม่ยิงงานก็มาแล้วนนทบุรีด้วย นะครับก็ครบแล้วนะครับเป็นการยิงงาน26นะครับ26วันแล้ววะ นะครับ หลายๆคนได้ข่าวได้ข้อความมาแหละก็ ไม่ต้องตกใจยังไงก็เป็นไปตามนั้นแหละ นะครับยอมรับนะครับแล้วก็ศึกษาจาก จังหวัดที่เขาเพิ่งยิงไปเช่นพวกที่เขาเชียงใหม่ระยองชลบุรีอะไรพวกนี้ นะครับตามที่ เขา ได้วิ่งมาแล้วนะครับก็ ช่วงแรกๆในวันแรกๆเนี่ยก็แนะนำให้เปิดออโต้ไปเลยนะครับแล้วก็ อย่าเคลียร์เลยนะครับอย่าปัดเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะโดนพักงานถ้าคุณปัด แล้วเปอร์เซ็นต์มันไม่ถึง สุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่ได้วิ่ง นะครับพยายามศึกษาระบบมันก่อนอย่าพึ่ง หุนหันพลันแล่นในการที่ว่าฉันจะปัดฉันจะปัด นะครับยังไงอย่าไปณตอนนั้นคือก็รับไปก่อนเพื่อศึกษาระบบให้มันแน่ใจก่อนว่าเราต้องทำยังไง เนาะบางคนรับ4เข้า4ปัด1รับ3อะไรอย่างเงี้ยคือคะแนนไลน์แมนอ่ะมันจะมีคะแนน งานต่อเนื่องด้วยคะแนนงานพ่วงด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือสุดท้ายแล้วอ่ะมัน เหมือนมันถูกดักไว้แล้ว นะครับก็มีแค่ว่า เตรียมตัว นะครับเปิดรับออโต้ไปเกิดถ้าคนวิ่ง Shopee มาแล้วคนวิ่ง Grab มาแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเฮียเคยวิ่ง Shopee มาแล้วก็เปิดแม่งไปออโต้วิ่งไปนะครับจะรับ 3-4 โลก็ช่างแม่ง สุดท้ายแล้วแม่งก็ต้องไปรับ วันสองวันเนี้ยที่เฮียวิ่งไลน์แมนมันมีรู้สึกว่าระบบมันเหมือนจับงานให้เรา งานลูกค้าเช่นลูกค้าเดิมๆมีลูกค้าส่งของ อยู่ที่แถวรัชดาตึกเนี้ย ถ้าจังหวะใกล้ๆ10 โมงแล้วมันเด้งมาเนี่ยมันจะมาหาเฮียตลอด เมื่อวาน อยู่โลตัสลาดพร้าวไอ้เฮียแม่งกดติดอ่ะถ้างั้นอ่ะวิ่งมารับ3 โลอ่ะ ปกติแล้วอ่ะเราต้องไปอยู่แถวนั้นถึงจะกดได้ใช่ปะแม่งข้ามมาถึงเรา แล้วก็เรื่องงานต่อเนื่องก็เหมือนกัน อย่างที่ทำคลิปไป รับ ร้านใกล้ๆกับตัวของ ESMR แม่งเด้งเข้ามาบางคนบอกว่าทำไมไม่รับไปพร้อมกันเฮ้ย ดูระบบด้วย ระวังเพราะว่า1เราไม่รู้ว่าระบบมันจับผิดเราอยู่หรือเปล่าถูกไหม ถ้าเรารับไปพร้อมกัน เราก็ต้องคือ จังหวะเรากดส่งงานอะ เราไปกดส่งที่นู่นถูกไหม แล้วเราต้องกดรับงานแล้วกดที่นู่นระบบก็ต้องถามว่าเอ้าทำไมมึงไม่มารับที่ ESMR ทำไมมึงรับที่นู่นถูกไหมหรือว่าจะกดจบงานที่ ESMR ลูกค้าเอ้าของที่ไหนอะ อะไรประมาณนี้คือถ้าระบบมันจับผิดขึ้นมาแล้ว กูซวยโดนแบนขึ้นมาไม่มีใครมานั่งรับผิดชอบแทนกูนะถูกปะ ก็ทำตามไปให้มันจบตามทำตามให้มันจบตามสเต็ปที่เขาวางเอาไว้แค่นั้นเองมันจะได้ไม่มีปัญหา มาพูดถึงยิงงานเต็มตัวยังไงบ้าง ก็วันแรกก็นั่นแหละนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีปัญหาเหมือน เปิดออโต้แล้วงานมันเข้าแต่เราต้องแตะแล้วมันหลุดมันก็มีเว้ย ยังไงก็ลองดูกันดีๆ นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาพูดเตือนกันอีกครั้งใกล้ๆวันที่26แล้วก็เรื่องมือถือนะครับตอนนี้ถ้าใครที่ยังจะซื้อมือถือจริงๆอาจจะเตือนจะทำคลิปเตือนแล้วนะครับว่า อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับรอนิดนึงเพราะยังไงยังคิดว่ามันต้องยิงแน่ๆมันต้องเป็นระบบนี้ทั่วประเทศแน่ๆ นะครับตอนนี้มือถือน่าจะราคาตกกันแล้วเพราะว่าคงไม่มีใครต้องการแล้วแล้วก็ ทีมพวกแบบโมเครื่อง รูทเครื่องเปลี่ยนลงเปลี่ยนรอมก็คง ลบเทเลแกรมทิ้งไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วถูกปะก็แค่มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเอง ถูกปะ ก็ไอ้พวกใช้รายเดือนหรือโปรอะไรพวกเนี้ย ก็สุดท้ายแล้วอะ งานมันออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ ก็อย่างมากก็จะมีอะไร โยนหมุดอะไรมาที่เห็นก็คือโยนหมุดนั่นแหละ นะครับโยนหมุดถามว่าโยนไปเพื่อ อยู่แยกเกษตรโยนหมุดไป ห้าแยกลาดพร้าวไปเซ็นทรัลเพื่อมึงก็ต้องวิ่งมารับอยู่ดีปะมึงก็วิ่งมารอที่นู่นเลยจบปะ บางทีวันนั้นเฮียเห็นอยู่ลาดปลาเค้า มึงโยนหมุดไป วงเวียนบางเขนมึงโยนไปเพื่อมึงถ้ามึงได้งานมึงก็ต้องวิ่งไปรับปะมึงโยนไปทำไม นะครับ ก็เตรียมน้ำมันให้พร้อมนะครับเตรียม เครื่องยนต์รถยนต์มอเตอร์ไซค์ให้พร้อม จะได้ไม่มีปัญหาระหว่างทางถ้ารถมันเสีย นะครับ ก็ พยายามหาจุด ที่การยิงงานของไลน์แมนเฮียก็ว่ามันน่าจะยิงตาม GPS แหละ คล้ายๆ Grab คล้ายๆตัวของ Shopee แหละ แต่ว่าก็อาจจะต้องดูพวกเรตติ้งแล้วนิดนึง คะแนนรับงานนะครับ คะแนนยกเลิกของนิดนึงว่ามันมีผลต่อการรับงานไหม นะครับ ลองดูนะครับ อนาคตก็อาจจะมีการเปิดปิดรับงานมารับงาน อะไรนะ ส่งของ แต่ว่าเฮียว่ามันมีแค่3ตัวเลือกเองเนี่ยมันไม่น่าให้ปิดหรอก ถ้ามันปิดมันก็ไม่มีใครรับงานมาหรอกถูกปะมันก็จะวิ่งแต่งานฟู้ดอย่างเดียว หรืองานส่งของอย่างเดียว ง่ายๆ ถูกปะงานหมาดบางทีเจอน้ำเยอะอย่างเงี้ย มันก็ท้อแท้ถูกปะ นะครับ อย่างเงี้ยก็สุดท้ายแล้วนะครับหนีไม่รอดหนีไม่พ้น นะครับ ก็ในระหว่างการรองานนะครับ ก็ ลองหาอะไรใหม่ๆฟังกันดูเผื่อจะได้อาชีพใหม่ๆกัน ทุกๆคลิปเฮียก็จะเตือนแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้หลุดพ้นเนาะ คุณได้เงินจากตรงนี้ไปแล้วอ่ะคุณต้องไปต่อยอดอาชีพอื่น ที่คุณถนัด เราไม่มีทางวิ่งไรเดอร์ไปยันอายุ 60-70 อย่างที่เฮียเคยพูดนะครับ มนุษย์เรากว่าจะหมดลมหายใจอ่ะมันไม่ใช่หมดเลย นะครับ มันต้องใช้เวลามากๆ บางคนอ่ะโชคดีแม่งตื่นมาหลับปุ๊บแม่งไม่ตื่นเลยอ่ะจบถูกปะแต่บางคนแม่งไม่มีเงิน แต่วิ่งงานไม่ได้ อาชีพใหม่อาชีพเสริมก็ไม่มี ถูกปะเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันไหนเดี๋ยวมาไลฟ์สดกันมาวางแผนชีวิตไรเดอร์กันในอนาคตกันดีกว่านะครับ คลิปนี้พอกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ